ผู้เสนอมีสิทธิ์ที่จะอภิปรายสรุปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดสามท่าน ขอเชิญท่านแรกก่อนครับคุณ สุภกรตันติไพบูลย์ชนะครับ
ครับกราบขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพกับผมสุภกรตันติไพบูลย์ธนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตยี่สิบสองตัวแทนของคนสวนหลวงและคนประเวศพรรคก้าวไกลครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณท่านประธานนะครับที่เปิดโอกาสให้พวกเรานะครับและเพื่อนสมาชิกนะครับได้ร่วมกันอภิปรายถึงปัญหาความรุนแรงและอำนาจนิยม นะครับรวมถึงการบูลลี่กันในโรงเรียนอย่างกว้างขวางนะครับและหลากหลายมิติ พวกเราต่างเห็นพ้องต้องกันครับว่าปัญหาความรุนแรงในโรงเรียนเป็นปัญหาที่ใหญ่นะครับและรัฐบาลนะครับควรจะมีมาตรการในการจัดการอย่างเป็นรูปธรรม หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเสียงของพวกเราในวันนี้นะครับจะสะท้อนไปถึงรัฐบาลนะครับ ให้หันกลับมาใส่ใจปัญหานี้นะครับอย่างจริงจัง รวมทั้งออกมาตรการเพื่อมาแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรม นะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอเชิญคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะจากการที่ได้ฟังเพื่อนสมาชิก ทุกๆท่านได้อภิปรายนะคะในญัตติที่เราถือเป็นความสำคัญเร่งด่วนในเรื่องที่มีเหตุความรุนแรงในโรงเรียน เมื่อดิฉันได้ ฟังครบทุกๆท่านนะคะเราจะเห็นว่าความรุนแรงมาในหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนด้วยกันเองจากคุณครูถึงเด็กนักเรียนหรือบางครั้งก็จากนักเรียนส่งไปต่อถึงคุณครู และเหตุรุนแรงที่เกิดภายนอกโรงเรียนที่นักเรียนโดนกระทำหรือนักเรียนกระทำกันเองล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาในสังคมที่พวกเราต้องระดมสมองและหาทางป้องป้องกันและแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ดิฉันได้รับฟังคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากหลายๆท่านนะคะไม่ว่า ในเรื่องของหลักสูตรการศึกษานะคะที่วันนี้กระทรวงศึกษาธิการที่เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญกับปัญหาเหล่านี้เป็นอย่างมากท่านได้ดำเนินการตามที่ท่านได้ประกาศไว้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความรุนแรงได้อย่างครบถ้วนทุกมิติแล้วหรือยัง ในส่วนข้อเสนอแนะแปดด้านที่ดิฉันได้นำเสนอไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้การอบรมบุคลากรทางการศึกษา การสร้างทัศนคติที่ดีกับพลเมืองของเราที่จะต้องเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่น ทั้งนี้ทั้งหมดแล้วค่ะล้วนแล้วแต่สิ่งที่เราต้องร่วมกันปลูกฝังให้กับเยาวชนและนักเรียนของเราให้ได้เดินไปอย่างถูกทางฉะนั้นสิ่งที่เป็นคำแนะนำจากเพื่อนสมาชิกที่ดีทั้งหมดแล้วค่ะรัฐบาลต้องนำมารวบรวมแล้วก็เดินหน้าแก้ไขให้ได้สำเร็จเป็นรูปธรรมอย่างเร็วที่สุด ดิฉันหวังว่า อย่างที่ทางเพื่อนสมาชิกบอกไปว่าเหตุการณ์นี้จะต้องเบาและทุเลาลงให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง ในโลกยุคสมัยใหม่ที่มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีเราจะต้องใช้ความเจริญเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์และเป็นในทางที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมที่ดีงามกับประเทศต่อไปค่ะฉันต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ได้ร่วมกันอภิปรายในญัตตินี้และขอให้รัฐบาลนั้นได้ดำเนินการดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องของการลดความรุนแรงในสถานศึกษาและสร้างพื้นที่ทุกพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ท่านสุดท้ายนะครับจะขอสรุปคือคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย ตลอดเวลา ชั่วโมงสองชั่วโมงเศษๆเนี่ยเป็นเวลาที่มีคุณค่ายิ่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกๆพรรคก็ได้แสดงความคิดเห็นที่มีคุณค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้เสนอญัตติจากพรรคก้าวไกลท่านก็มีแนวทางที่ชัดเจน คุณธีรรัตน์เองก็มีแนวทางที่ชัดเจน หรืออย่างอาจารย์เทิดชาติซึ่งก็มีวิญญาณของความเป็นครูอาจารย์นะฮะ ท่านก็ได้เสนอแนวทางไว้อย่างดี ท่านทนายแจมสิรินันท์จากพรรคก้าวไกลนะซึ่งเป็นคุณแม่ที่มีลูกที่น่ารักน่ารักท่านก็ใช้วิญญาณของความเป็นแม่เนี่ย ถ่ายทอด ข้อแนะนำของท่านออกมาซึ่งข้อแนะนำพวกนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะส่ง ไปถึงรัฐบาล และนอกจากรัฐบาลแล้วผมเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยและประธานกรรมาธิการการสาธารณสุข ก็จะเอาแนวทางพวกนี้ออกไปปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนให้เยาวชนให้นักเรียนนักศึกษาให้ลูกหลานของพวกเรามีชีวิตที่ปลอดภัยให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยขอขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรร่วมกัน ให้ข้อเสนอแนะแก่รัฐบาลเพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาความรุนแรงในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับซึ่งได้อภิปรายและสรุปเสร็จสิ้นแล้วผมก็ฟังตลอดระยะเวลาที่ท่านสมาชิก ได้เสนอญัตติและอภิปรายก็ไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ เห็นตรงกันว่าควรจะนำเรื่องนี้ไปให้รัฐบาลเพื่อ นำไปแก้ไขปัญหารุนแรงอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ซึ่ง ถ้าหากไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับผมขออาศัยข้อบังคับข้อที่แปดสิบแปดนะครับ เพื่อดำเนินการตามข้อเสนอนี้ จะมีท่านสมาชิก ไม่เห็นด้วยบ้างไหมครับ เมื่อไม่มีสมาชิก ไม่เห็นด้วยเห็นตรงกันควรจะส่งให้รัฐบาล เพื่อไป พิจารณาหาทางแก้ไขนี้อย่างเป็นรูปธรรมก็ถือว่าที่ประชุมเราเห็นชอบตามข้อบังคับที่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าประกอบข้อแปดสิบแปดแล้วนะครับ